สวัสดีครับ เพื่อนพระนิสิต ขอถวายความเคารพเพื่อนพระนิสิตทุกรูปนะครับ แล้วก็เจริญพรโยมอาจารย์ประจำวิชา แล้วก็เจริญพร ญาติโยมทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ มารับชมคลิปนี้ กับผมพระ ภูริเชสิทธิ์โชติโกนะครับพุทธศาสตร์บัณฑิตปี3ครับ อยู่วัดตอนนี้อยู่วัดสัพปทุมครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิป วิดีโอนะครับนำเสนอเรื่อง พระพุทธศาสนากับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับต่อไปก็ เข้า สู่เนื้อหานะครับ ขออนุญาต เดินไปบันทึกไปนะครับ หัวข้อนะครับวิกฤตโลก หัวข้อวันนี้ก็คือว่า ให้มาทำคลิปพูดเกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนากับการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งมีเนื้อหาในการเรียนนะครับอยู่10 บทด้วยกัน วันนี้ก็ผมก็ได้ไปสรุปเนื้อหามา เอามาพูดนะครับเอามาบันทึกวิดีโอนะครับ วิกฤตโลกและทางรอดด้วยวิถีพุทธนะครับ เจริญพรท่านอาจารย์และ ทุกๆท่านนะครับที่มีโอกาสเข้ามาร่วมฟังการบรรยายในคลิปนี้ทุกท่านนะครับหัวข้อในวันนี้ก็คือ พระพุทธศาสนากับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับผม ซึ่งเรา วันก่อนบันทึกคลิปอะครับเดินผ่าน ต้นนี้แหละครับ เขามีเจ้าของครับ ต่อยผมหัวปูดเลยครับผม เลยต้องหลบๆเขาหน่อยครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้เขา มีอาการขัดเคืองไม่พอใจเขาจะต่อยเอาเข้านะครับแตนครับผมเป็นรังแตนครับ เขาก็เรียกว่าแตนลามหรือแตนลางแตนอะไรสักอย่างเขาก็มีการพัฒนานะครับแตนเนี่ยเมื่อก่อนก็รังนิดเดียวครับอยู่มาอยู่ไปก็รังนิดเดียวครับอยู่มาอยู่ไปก็ รังหนึ่งเป็นร้อย หลายร้อย เดินผ่านไม่ได้นะครับเดินผ่านเขาแสดงความเป็นเจ้าของเลยอันนี้มณฑปนะครับมณฑปหลวงพ่อจุ้ยนะครับเจ้าอธิการจุ้ยตันติปาโลนะครับ ส่วนผมนั่งอยู่นี่ครับนั่งอยู่ริมบ่อนะครับ แต่ไม่ได้ตกปลาครับนั่งอยู่ริมบ่อเฉย เอามาเข้าสู่เนื้อหาการ พูดต่อนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยพระพุทธศาสนาอุ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ หาที่มันดีก่อนโอ้ยหนอมือสมัครเล่นครับ มือสมัครเล่นครับไม่ใช่มืออาชีพครับผม เพราะฉะนั้นก็ ต้องทำใจครับ ทำใจในที่นี้คือว่า จะไปคาดหวังให้มันดี100 ล้านเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้ครับแต่ มันจะยากอยู่ อะไรอย่างนั้นนะครับ ครับผม เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในปัจจุบันนี้ โลกปัจจุบันนี้มันเจริญขึ้น ด้วย วัตถุและเทคโนโลยีนะครับแต่ความเจริญนี้มันก็กลับแลกมาด้วย วิกฤตการณ์ทางสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็น ภาวะโลกร้อนภัยแล้งหรือมลพิษ นี่คือสัญญาณเตือนว่าการพัฒนาแบบเก่านะครับที่เรามุ่งเน้นไปที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP นั้น มันมาถึงทางตันแล้วครับ วันนี้อาตมาภาพก็จะมาพาทุกท่านไปทำความเข้าใจว่าทำไมทั่วโลกนะครับจึงหันมาสนใจแนวคิด การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDGs นะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือพระพุทธศาสนานั้น มีคำตอบหรือโมเดลในการกู้วิกฤตนี้มานานกว่า 2,500 ปีแล้วครับ แล้วได้อย่างไร ผ่านเนื้อหาสำคัญที่สรุปมา เพื่อทุกท่านในวันนี้นะครับแต่สติปัญญาผมไปอยู่ เพียงเล็กน้อยนะครับก็พยายามอดทนฟังและเข้าใจผมสักเล็กน้อยนะครับ เข้าใจเยอะๆก็ได้ เข้าใจเยอะๆก็ได้นะครับ ประเด็นที่2นะครับ รายงานการนำเสนอในวันนี้ก็คือการพัฒนาคนพัฒนาเศรษฐกิจสู่สังคมสันติสุขนะครับ1เศรษฐศาสตร์แนวพุทธนั้น การบริโภคนะครับการบริโภคเพื่อคุณภาพชีวิตนะครับในระบบเศรษฐกิจและกระแสหลักหรือทุนนิยมมักจะปลูกฝังความเชื่อที่ว่าการบริโภคสูงสุดก็คือเดี๋ยวครับขอหยุดก่อนคลิปนี้จะครบ5นาทีแล้วครับเดี๋ยวต่อใหม่ครับ ครับก็มาสู่ คลิปต่อมาเลยนะครับ การนำเสนอในประเด็นที่2ก็คือการพัฒนาคนพัฒนาเศรษฐกิจสู่สังคมสันติสุขนะครับ ใน เศรษฐศาสตร์แนวพุทธนะครับการบริโภคนั้นเพื่อคุณภาพชีวิต ในระบบเศรษฐกิจกระแสหลักหรือทุนนิยมมักจะปลูกฝังความเชื่อที่ว่าการบริโภคสูงสุดก็คือความสุขสูงสุดนะครับ ซึ่งนำไปสู่การกอบโกยทรัพยากรอย่างบ้าคลั่งแต่ในทางเศรษฐศาสตร์ของแนวพุทธนั้นเรามองต่างออกไปครับ ความแตกต่างที่สำคัญพุทธ เศรษฐศาสตร์ไม่ได้วัดความสำเร็จที่ตัวเลขการใช้จ่ายนะครับแต่ เปลี่ยนจากการบริโภคด้วยความตัณหาเนี่ยด้วยความอยากเนี่ยเพื่อตอบสนองความอยากความต้องการเนี่ยมาเป็นการบริโภคด้วยปัญญาก็คือด้วยความพอดีนั่นแหละครับเพื่อตอบสนองคุณภาพชีวิตบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างถ้ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับอย่างเวลาเราทำกับข้าวน้ำปลาเรามี1ขวดเราไม่ได้ใส่หมดขวดนะครับ เราก็ใส่แค่พอดีใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้สติปัญญาแล้วก็พิจารณาถึงสิ่งเหล่านั้นนะครับ ต่อมาความพอเพียงนะครับ ความพอเพียงหรือการใช้จ่าย หรือการผลิตที่สอดคล้องกับหลักพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการทำให้ฟันเฟืองทางเศรษฐกิจนั้นเดินหน้าไป ได้โดยไม่ทำลายฐานทรัพยากร ของคนรุ่นหลังนะครับซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายข้อที่12นะครับก็คือการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนอย่างชัดเจนครับ2นะครับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สร้างคนให้เป็นภาวิตตานะครับพระพุทธศาสนานั้นเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ย เป็นสิ่งที่ฝึกได้นะครับในพระไตรปิฎกเขาเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ฝึกได้นะมนุษย์ก็เป็นสัตว์อย่างหนึ่งนะครับมีกินมีขับถ่ายมีสืบพันธุ์แตกต่างจากเขาหน่อยก็คือมีปัญญาสามารถสร้างบ้านสร้างเรือนพัฒนาบ้านช่องถนนหนทางได้มีการเก็บสะสมอาหารไว้กินได้นะครับ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และการพัฒนาที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าคนยังมีจิตใจที่หิวกระหายตลอดเวลาก็คือถ้ายังมีความต้องการอยู่มีความกอบโกยในแบบคือมากจนเกินพอดีอะครับ มันก็ยังพัฒนาไม่ได้แล้วครับเพราะหัวใจก็คือการพัฒนาคนนะครับ เราเน้นการสร้างคนให้เป็นภาวิตตาก็คือผู้ที่พัฒนาแล้วทั้ง4ด้านก็คือกาย ศีลจิตและปัญญานะครับ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผลนะครับ การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคนเพื่อหวังผลพัฒนาที่ถาวรนะครับอันนี้ผมจำครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยพูดไว้นะครับ ท่านเคยพูดไว้แต่ตอนนี้ท่านก็ ไปถือเพศฆราวาสและไปถือเพศฆราวาสแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปครับว่ากันไปเก็บไว้สิ่งที่ดีๆนะครับ หัวใจก็คือการพัฒนาใจนะครับเราเน้นการสร้างคนให้เป็นผู้ที่พัฒนาแล้วทั้ง4ด้านก็คือด้านกายด้านศีลด้านจิตและปัญญานะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืนก็คือเมื่อคนมีปัญญาเขาก็จะรู้จักคำว่าพอนะครับคำว่าพอสามารถมีความสุขได้จากภายในโดยไม่ต้องพึ่งพา วัตถุฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นนะครับ คนที่พัฒนาใจแล้วเนี่ยย่อมเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าที่สุดเขาจะทำงานและใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือว่าเขารู้จักดูแลตัวเองอะครับรู้จัก ไม่เบียดเบียนผู้อื่นอะไม่ไปก่อปัญหาไม่ไปสร้างแบบหลอกลวงผู้อื่นอะอย่างเช่นใหม่ๆที่เรามาบวชกันเนี่ยมาบวชพระเนี่ยก็ มาตั้งใจรักษาศีลนะตั้งใจรักษาข้อปฏิบัติมาแต่อยู่ๆมาอยู่ๆไปหลายปีเข้าหลายปีเข้ามันก็เกิดความคุ้นชินความปกติในการปฏิบัติแล้วก็การรักษาศีลนั้นๆเช่น เป็นโยมบางคนก็อาจจะถือศีลห้าเป็นพระอย่างอาตมาเนี่ยที่เรียกว่าภิกษุเนี่ยก็อาจจะถือศีล227แต่บางทีมันก็เหลือไม่ถึงหรอกแล้วแต่สติ ครับ อันนี้ก็จบคลิปที่2นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปที่3เดี๋ยวขอบันทึกใหม่นะครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนพระนิสิตนะครับ สวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เจริญพรโยมอาจารย์ เจริญพรท่านผู้ฟังท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ได้ประโยชน์มากประโยชน์น้อยก็เก็บไปนะครับ อันไหนที่ไม่ถูกใจก็ทิ้งไปอย่าไปใส่ใจนะครับ ผมก็กำลังเรียนรู้อยู่กำลังศึกษาอยู่กำลังปฏิบัติอยู่นะครับ ยังเป็นผู้ที่กำลังขวนขวายอยู่เหมือนทุกท่านนั่นแหละครับ แต่ อาจจะมรณังสุขังตายซะก่อนก็ได้มันไม่แน่นะครับ วันนี้มีโอกาสก็มาทำก่อน เรามาก็เป็นประเด็นที่3ในการนำเสนอในวันนี้นะครับ ประเด็นที่3ก็คือสังคมสันติสุขนะครับ ชุมชนเข้มแข็งที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ถ้ามันไม่ขี้เกียจนะครับ เพราะโลกนี้นะครับ ไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่ายนะครับ ถ้าคุณไม่พยายาม โลกนี้ไม่เคยให้อะไรกับคนขี้เกียจนะครับจำไว้ สังคมสันติสุขนั้น ชุมชนเข้มแข็งได้ โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การพัฒนาเศรษฐกิจและคนจะมั่นคงได้ จะต้องมีโครงสร้างสังคมที่เป็นบริบทที่เกื้อกูลกันนะครับ ซึ่งพระพุทธศาสนาวางรากฐานไว้ด้วยหลักธรรมสำคัญก็คือศีลห้าก็คือกติกาพื้นฐานที่ทำให้สังคมเนี่ยสงบสุข และลดการเบียดเบียนและอาชญากรรมนะครับศีลห้าเนี่ยมีมาก่อนสมัยพุทธกาลและเขาก็นับถือปฏิบัติกันมานะครับ แล้วก็ของเรามาเพิ่มเป็นศีลแปดนี่แหละเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ บางคนนะครับบางคนบอกว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนิกชนบอกเป็นชาวพุทธเราต้องถามตัวเองว่าเป็นชาวพุทธแบบไหน เป็นชาวพุทธแค่ทะเบียนบ้าน หรือว่าเป็นชาวพุทธจากกายวาจาใจเราที่เราทำจริงๆ รักษาจริง ๆ ปฏิบัติจริง ๆ นะครับ ถ้าเราทำจริงเราก็ย่อมได้พบของจริงนะครับ ถ้าเราทำของเล่น คุณไม่มีวันได้พบของจริงแล้วครับ คุณก็เจอของเล่นอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับ ศีลห้านั้นคือกติกาพื้นฐานที่ทำให้สังคมสงบสุขลดการเบียดเบียนและอาชญากรรมนะครับศีลห้ามีอะไรบ้าง ข้อ1ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ2ห้ามลักทรัพย์ ข้อ3ห้ามผิดลูกผิดเมียเขา และข้อ4ห้ามพูดโกหกเพ้อเจ้อส่อเสียดและคำหยาบทำอะไรต่างๆ ข้อ5ห้ามเสพเครื่องดองของเมาสุรายาเสพติดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นศีลห้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็พิจารณาด้วยความพอดีนะครับคำว่าพอดีเนี่ยคำว่าพอดีและสมควรเนี่ยต้องสำคัญนะครับ ต้องมีสติและปัญญาพิจารณาตรงนี้นะครับ ต่อมาหลักธรรมที่ศาสนาพุทธเราใช้ในการเผยแผ่นะครับ ใช้ในการเผยแผ่ก็คือสังคหวัตถุ4สังคหวัตถุ4นั้นมีอะไรบ้าง 1. ทาน 2. ปิยวาจา และ3อัตถจริยา 4 สมานัตตานะครับ ก็คือเครื่องมือนะครับ วิธีการหลักการในการเชื่อมประสานใจคนในชุมชน คือรู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือกัน การก็จะช่วยอุดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจได้นะครับ การที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ย ก็คือให้มีความห่วงใยการดูแลกันนั่นแหละครับ ในชุมชนในบ้านในสังคม สอดคล้องกับหลักที่มุ่งเน้นความเท่าเทียมนะครับ โดยใช้หลัก การมีส่วนร่วมและความเมตตาเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ การเปรียบเทียบนะครับเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย เหมือนไฟที่ยิ่งเติมเชื้อ ก็คือการบริโภคเนี่ยมันก็ยิ่งร้อน ยิ่งเติมเข้าไปยิ่งเติมเข้าไปมันไม่มีทางเต็มหรอกครับกับความอยากของคนอ่ะพอได้10เขาก็อยากได้2อยากได้20พอได้20เขาอยากได้30พอได้30ก็ได้100ได้พันได้หมื่นไม่พอหรอกครับให้ภูเขาเป็นทองทั้งลูกมันก็ไม่พอที่จะ สนองความต้องการของคนหรอกครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนนะครับ ก็คือเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยมันเหมือนไฟที่ยิ่งเติมเชื้อก็คือการบริโภคเนี่ยมันก็จะยิ่งร้อนแต่เศรษฐกิจแนวพุทธเนี่ยเหมือนน้ำเหมือนน้ำเย็นนะครับที่ใช้ดื่มเพื่อดับกระหายและ ให้ชีวิตดำเนินต่อได้ คนเราเนี่ยถ้ามีสติก่อนจะซื้อหรือจะใช้สิ่งของเนี่ยความยั่งยืนมันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับเกิดขึ้นที่เราเนี่ยแหละครับ เศรษฐกิจจะดีและสังคมจะดีได้มันต้องเริ่มจากคนที่มีคุณภาพ ก็คือมีปัญญาที่ถูกต้องเนี่ยมีสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นรากฐานครับจบคลิปที่3ครับ ครับเจริญพรในคลิปที่4นะครับสรุปเนื้อหาและพุทธวิธีพัฒนาคนและเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนนะครับ หลักการสำคัญของศาสนาพุทธในการตอบโจทย์การพัฒนาโลกในยุคปัจจุบันนะครับสามารถสรุปแก่นสำคัญได้3ด้านดังนี้นะครับ 1. การปรับเป้าหมายทางเศรษฐกิจจากความต้องการเนี่ยจากตัณหาเนี่ยมาสู่ปัญญานะครับเปลี่ยนทัศนคติ การบริโภคเนี่ยจากการบริโภคที่มุ่งเน้นการบริโภคสูงสุดเพื่อปรนเปรอสนองนี้สนองความอยากความต้องการของตนเองเนี่ยของครอบครัวของตระกูลของพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะครับมาเป็นการบริโภคเพื่อคุณภาพชีวิตก็คือใช้สอยแต่พอดีนั่นแหละครับ เวลาจะใช้ก็ใช้ด้วยปัญญาคุณมีเงิน100คุณใช้หมดเลยปะล่ะ คุณบางคนมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านอ่ะเขาใช้หมดเลยไหมอ่ะเขาก็เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเหมือนเรานี่แหละไม่เห็นมีอะไรแตกต่างนะครับจะเก่งแค่ไหนก็เดินได้ทีละก้าวจะฉลาดแค่ไหนก็กินข้าวได้ทีละคำนะครับ ดอกไม้ไม่ได้เติบโตได้ในวันเดียวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีวันจะได้มาโดยง่ายถ้าเราไม่ใช้ความพยายามนะครับ ความสำเร็จไม่เคยเดินมาหาคนขี้เกียจนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามนะครับพัฒนาจากการบริโภคด้วยตัณหามาสู่ปัญญาก็คือเปลี่ยนจากทัศนคติ การมุ่งเน้นในการบริโภคสูงสุดเพื่อปรนเปรอเพื่อสนองนี้เพื่อสนองความต้องการอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นการใช้การบริโภคเพื่อคุณภาพชีวิตจริงๆนะครับด้วยปัญญาประการที่2ก็คือหลักความพอเพียงนะครับก็ใช้หลัก พอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้า ไปได้โดยไม่ทำลายทรัพยากรของคนรุ่นหลังสอดคล้องกับ ข้อที่12นะครับการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนและ เนื้อหาที่2นะครับปรับคุณภาพคนก็คือสร้างภาวิตตาหัวใจของการพัฒนาก็คือการฝึกฝนตนเองใน4ด้านก็คือกายศีลจิตและ ปัญญานะครับก็คือภาวนา4นั่นแหละครับ และความสุขที่ยั่งยืนคนที่พัฒนาแล้วเขาจะมีความสุขที่ ก็คือมีความสุขจากภายในได้ด้วยตัวเองนะครับทำให้ความต้องการเบียดเบียนทรัพยากรโลกลดน้อยลงนะครับ กลายเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าและรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับคิดยังไงให้เป็นสุขคิดยังไงให้เป็นทุกข์คิดด้วยความโลภความต้องการความโลภความโกรธความหลงเนี่ยก็คือคิดด้วยอารมณ์ที่แบบว่ากินกามเกียรติเนี่ยคิดด้วยเข้าข้างตัวเองเนี่ยมันเป็นทุกข์อยู่แล้วยังไงมันก็ไม่พอนะครับ ยังไงก็มันไม่มีความสุขหรอกมีความสุขก็จอมปลอมนะครับเพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าจิตเตนะนิยติโลโกนะครับ โลก ย่อมเป็นไปตามจิตของเรานะคิดดีมันก็เป็นเรื่องดีครับคิดสุขก็เป็นสุขครับเหมือนคนด่าเราเนี่ยคนด่าเราเนี่ยหรือหมามันเห่าเราเนี่ยเรานึกว่า หมาทำไมมันต้องเห่าเรานึกด้วยความโกรธ <coughs> นึกด้วยความไม่พอใจ <coughs> กับพิจารณาอย่างว่าอ๋อที่หมามันเห่าเราเพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันเป็นธรรมชาติของเขาเขาก็เลยเห่าเนี่ยปัญญาสติมันแตกต่างกันตรงนี้แหละครับก็พยายามมีสติครับบางทีสติหลุดผมก็ ต้องการปะทะเหมือนกันแหละ <laughs> บางทีนะครับ แล้วก็ความสุขที่ยั่งยืนนะครับคนที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะมีความสุขจากภายในได้ด้วยตัวเองนะครับทำให้ความต้องการเบียดเบียนทรัพยากรโลกเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับกลายเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าและมีความเสียสละและรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับ และประเด็นที่3ปรับโครงสร้างทางสังคมนะก็คือ social plate เนี่ยครับ social plate กติกาและน้ำใจพยายามใช้หลักศีล5รณรงค์การรักษาศีล5ชี้ให้เห็นถึงอานิสงส์ประโยชน์ที่คนเรากันอยู่ร่วมกันและมีศีลเนี่ยมันดียังไงนะครับพยายามชี้ให้เห็นประโยชน์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ศีล5เนี่ยเป็นบรรทัดฐาน เพื่อ ลดการเบียดเบียนและใช้หลักสังหวัตถุนะครับ เป็นเครื่องมือในการแบ่งปันและช่วยเหลือกัน รักกันให้เหมือนพี่ดีกันให้เหมือนน้องปลองดองกันให้เหมือนญาตินะครับ แล้วก็ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การสร้างชุมชนที่เข้มแข็งด้วยความเมตตาและการมีส่วนร่วมจะช่วยลด ช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางสังคมทำให้เกิดความสันติสุขที่แท้จริงและยั่งยืนนะครับ ขอจบคลิปที่4ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่5ครับคลิปสุดท้ายของการนำเสนอวันนี้ละการพัฒนาที่ยั่งยืนตามวิถีพุทธนะครับไม่ใช่การปฏิเสธความมั่งคั่งนะครับแต่คือการสร้างความมั่งคั่งที่สมดุลระหว่างวัตถุและจิตใจโดยมี คนที่มีปัญญาเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนโลกไปสู่ความเป็นสันติสุขนะครับ พุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนให้เราหยุดการพัฒนานะครับแต่สอนให้เราพัฒนาอย่างมีเข็มทิศ เพราะเรามีทางสายกลางเป็นวิธีการเดิน เรามีกฎอิทัปปัจจยตาเป็นความเข้าใจในโลก เรามีเศรษฐศาสตร์แนวพุทธเป็นแนวทางในการกินการใช้ เป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติเนี่ยจะสำเร็จเป็นรูปธรรมไม่ได้เลยตราบใดที่มนุษย์ยังไม่สามารถหยุดความโลภที่มันเกินขอบเขตความพอดีไปได้นะครับ การพัฒนาให้คนเป็นคนที่มีเป็นผู้ที่พัฒนาแล้วทั้งกายวาจาใจและปัญญาเนี่ย จึงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะแก้ไขไปสู่ความยั่งยืนที่แท้จริงนะครับ สุดท้ายนี้กับผมก็ขอฝากข้อคิดไว้ว่าโลกนี้มีทรัพยากรเพียงพอ สำหรับความต้องการของคนทั้งโลก แต่โลกนี้อาจมีทรัพยากรไม่เพียงพอ ต่อความโลภ ของคนเพียงคนเดียวครับ ครับจบคลิปการนำเสนอประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ เจริญพรนะครับ